วินายกาจตุรถี วันสำคัญแห่งองค์พระพิฆเนศดิถีในเดือนนี้ตรงกับช่วงวันพฤหัสที่ 25 ถึงวันศุกร์ที่ 26 กันยายน วันที่สาวกจะทำการอุทิศตนแด่พระองค์ เพื่อแสดงออกถึงความรักและศรัทธา และระลึกถึงปรัชญาแห่งศาสนา เข้าถึงธรรมะแห่งธรรมชาติ ดารชันสวดมนต์สรรเสริญทำสมาธิ ขอพลังงานดีๆ และสติปัญญาจากพระองค์ ผู้เคร่งครัดจะถือศีลอดและทำบูชาให้พระองค์ในวันนี้ และอยู่ในช่วงเทศกาลนวราตรี แห่งการบูชาพระแม่ ผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาสักการะ องค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีณ Pikanesuan Devalai ได้ทุกๆวัน และในฤกษ์อันเป็นมงคลแห่งองค์พระพิฆเนศ Pikanesuan Devalai จะมีพิธีกเนชบูชา บูชาพระพิฆเนศตามแบบฉบับฮินดู ในวันศุกร์ที่ 26 กันยายนสำหรับภักติที่ต้องการทำบูชาพระพิฆเนศทำพิธีอภิเษกกรรมสนานองค์พระพิฆเนศ ถวายดอกไม้สด ถวายหญ้าแพรก ถวายขนมลาดูโมทกะที่พระองค์ทรงโปรด ถวายอารตี ทำบูชาด้วยความสุขความสบายใจ รับพลังบวกในการปฏิบัติบูชา รับเทวประสาทเพื่อความเป็นมงคล พิธีกเนชปูจา เริ่ม 10 โมงถึง 5 โมงเย็น สามารถเข้ามาทำพิธีได้โดยไม่ต้องจองคิว ใช้เวลาประมาณรอบละ 15-20 นาที โดยมีมาสเตอร์เบส อาจารย์เบสธินกรจรจาปรีดีนำทำพิธีทีละขั้นตอน และจะมีพิธีบูชาใหญ่ พิธีมหามังคลาอารตี ในช่วงเวลา 19 นาฬิกา สามารถเข้ามาร่วมพิธีได้ฟรี มาร่วมสวดมนต์ ปฏิบัติบูชา ถวายอารตีไปพร้อมๆกัน ในวันวินายกาจตุรถีนี้ ผู้ศรัทธาสามารถฝากถวาย และร่วมเป็นเจ้าภาพของบูชาถวายพระองค์ได้ในพิธีนี้ กันบดีปัปปะโมเรีย